พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่กะทู้ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ หมู่ 5 ถนนสายกะทู้-เกาะแก้ว ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ บริเวณเหมืองแร่เก่าท่อสูงระหว่างเขานางพันธรัตน์ด้านเหนือติดกับเทือกเขาเกตมี ด้านตะวันออกหรือบริเวณบ้านเกาะแก้วบางคูติดกับสนามกอล์ฟปราบปราม เป็นสถานที่แสดงความยิ่งใหญ่แห่งประวัติศาสตร์การทำเหมืองแร่ของกะทู้ เป็นเรื่องราวที่ถูกกล่าวขานแม้กาลเวลาจะล่วงเลยหลายทศวรรษ แต่เขาแห่งนี้ได้ถูกบันทึกไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์ของภูเก็ต พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและประวัติศาสตร์ชุมชน โดยเฉพาะตำบลกะทู้ ในอดีตที่มีการทำเหมืองแร่ดีบุกเกือบทั่วทุกพื้นที่ร่องรอยที่เหลืออยู่ของขุมเหมืองโบราณล้วนมีจิตวิญญาณที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าแห่งภูมิปัญญาของบรรพชนที่ควรแก่การอนุรักษ์เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของคนรุ่นหลังสืบไป อาคารพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ เป็นอาคารชิโนโปรตุกีสหนึ่งชั้นครึ่ง มีจิ้มแจ้ลานอยู่ตรงกลาง ตกแต่งด้วยหน้าต่างลายปูนปั้นซุ้มโค้งแบน สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามแห่งการผสมผสาน จึงได้เรียกชื่ออาคารนี้ว่า อัลมอลาวนายหัวเหมือง ภายในอาคารมีการจัดนิทรรศการแบบกึ่งมีชีวิต โดยแบ่งการจัดแสดงออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือรอบๆของอาคาร ถูกจัดตกแต่งให้คล้ายคลึงกับวิถีการขุดแร่ในอดีต ด้วยรางแร่ขุมเหมืองตกแต่งด้วยพันไม้ต่างๆ ส่วนภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการ ประวัติความเป็นมาของการทำเหมืองแร่ดีบุก และวิถีชีวิตของชาวเหมืองด้วยการนำเสนอเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เปิดบริการให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 0887660962 หรือ 076-321-073